ถ้ากูกระดิกหางปุ๊บมึงกัดคอแม่งเลย
คนไม่ใช่หมา
ใจเย็นก่อนนะลูกนะ
เสด็จพ่อกระหม่อมฉันไม่ยอมนะพี่ยักษ์ค่ะถ้าหากว่าวันนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่ ไม่บังคับให้กูไหว้กระหม่อมฉันกระหม่อมฉันงอนจริงๆด้วย
เออเจ้าพี่โอ้โหโถโถโถพระคุณของแม่พอพอแล้วลูกพอแล้วลูกงอนทั้งตัวแล้วนะลูกนะเจ้าพี่เพคะ
ต้องเลย ต้องเลยพี่ยักษ์ค่ะเสด็จแม่
ว่าไง
ตามใจลูกเถอะนะเพคะ
เดี๋ยวพ่อจัดการให้นะลูกนะ หานรงค์
พระเจ้าค่ะ
ท่านคงจะได้ยินที่ลูกเราพูดแล้วนะ
กระหม่อมได้ยินแล้ว
นึกซะว่าลูกชายเราก็เหมือนตัวเรา ถอยว่าคมลูกเราหน่อยนะหานรงค์
โอ้พระองค์ท่านไม่เป็นไรเลยพระเจ้าค่ะสิบนิ้วของกระหม่อมราชครูหานรงค์ ขอกราบไหว้พระองค์ท่านสองฝ่ายด้วยพระเจ้าค่ะ
เท่านั้นแหละ
เป็นไงวะ ฟิล์มและก็ทิชา มันไหมวะ
มันพะยะค่ะ
มัน
อะ
มัน
เหม็นเขียวมาก
ไอ้หนูไอ้หนูเรียกทหารลูกว่าอะไรนะ
นี่ฟิล์ม
อืม
อีกคนน่ะ
ทิชาพี่ยักษ์ค่ะ
โอ้ยพิชา